ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์เหตุผลที่ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเสียดายฟาบินโญ ข่าวการย้ายทีมของฟาบินโญกองกลางของลิเวอร์พูลทีมดังในพรีเมียร์ลีกถือได้ว่าเป็นเรื่องสุดเซอร์ไพรส์และปัจจุบันทันด่วนมากๆสำหรับสาวกหงส์แดง รวมทั้งเจอร์เก้น คล็อปป์ที่กำลังเตรียมพรีซีซั่นอยู่ในเวลานี้ ข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์ถูกส่งมายังออฟฟิศของเดอะเรดในช่วงคืนวันศุกร์ นั่นจึงทำให้แข้งบราซิเลียนยกเลิกการเดินทางไปเก็บตัวกับเพื่อนร่วมทีมที่เยอรมนีเพื่อเคลียร์เรื่องนี้ทันที แนวโน้มที่เจอร์เก้น คล็อปป์จะเสียนักเตะรายนี้ไปมีสูงมาก โดยค่าตัวที่เย้ายวนและเจ้าตัวเองก็ดูมันจะหมด passion ในการไล่ล่าความสำเร็จกับทีม และพร้อมเดินหน้าหาความท้าทายใหม่แล้วเช่นกัน เรารู้ดีว่าฟาบินโญถือเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา และพาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากมายทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2019 และพรีเมียร์ลีกในปี 2020 การไล่ล่าแชมป์เมื่อ 2 ซีซั่นก่อนเขาก็มีส่วนอย่างมาก โดยเฉพาะการช่วยขับเคลื่อนและป้องกันเกมรุกของคู่ต่อสู้ในแดนกลาง โดยประสานงานร่วมกับเตียโก้ อัลคันตาราและจอร์แดน เฮนเดอร์สันได้อย่างลงตัว แต่ฟอร์มเมื่อซีซั่นก่อนทำให้ฟาบินโญถูกวิจารณ์อย่างหนัก อันที่จริงก็แทบจะทุกคนในทีมที่โดนแฟนบอลถล่มไม่มีชิ้นดี กับผลงานการออกสตาร์ทซีซั่นอันย่ำแย่ ห้องเครื่องแซมบ้ามาโชว์ฟอร์มเข้าที่เข้าทางในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลและเกือบพาลิเวอร์พูลกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ แต่ด้วยผลกรรมที่ทำมาเมื่อเกือบตลอดทั้งซีซั่นทำให้พวกเขาทำได้แค่การได้เล่นยูโรปาลีกเท่านั้น ด้วยผลงานที่ออกมาทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องสร้างทีมใหม่ โดยเฉพาะในแดนกลาง แต่เขาก็ยังมีฟาบินโญเป็นแกนหลัก เพราะนี่คือมิดฟิลด์ตัวรับเพียงคนเดียวที่ทีมมีอยู่ แต่กระนั้นการที่ทีมจากลีกซาอุยื่นซื้อดาวเตะวัย 29 ด้วยเงิน 40 ล้านปอนด์ มันแทบจะเป็นข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้เลยสำหรับลิเวอร์พูล เชื่อว่าทีมงานคงคิดเรื่องนี้อย่างหนัก ทั้งในส่วนของด้านการเงินและฟุตบอล ซึ่งหากลองชั่งน้ำหนักแล้วดูเหมือนว่าการปล่อยฟาบินโญออกจากทีมอาจจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าก็ได้ เพราะหากว่ากันตามตรงฟอร์มการเล่นเมื่อซีซั่นก่อนคือตัวชี้วัดอย่างดี แม้ว่าแข้งทีมชาติบราซิลจะกลับมาคืนฟอร์มในช่วงท้าย แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นและสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งในซีซั่นหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแท็กติกของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ต้องการความเข้มข้นในแดนกลาง เพื่อขับเคลื่อนเกม เห็นได้ชัดว่าฟาบินโญนั้นยังทำได้ไม่เต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อน กลายเป็นสเตฟาน ไบสติดเสียอีกที่ดูฟอร์มจะดีกว่า และมีแววพัฒนาได้อีกไกลหากไม่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานเสียก่อน และต้องไม่ลืมว่าการใช้ระบบ Invert Fullback ด้วยการหุบเทรนต์อาร์โนเข้ามาเล่นตรงกลางคู่กันนั้น ก็มีผลทำให้แผงมิดฟิลด์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วย นั่นหมายความว่าเจอร์เก้น คล็อปป์พอจะมีทางแก้อยู่บ้าง หากว่าไม่มีฟาบินโญอยู่ในทีมขึ้นมาจริงๆ แต่ในเมื่อขายไปแล้วมีเงินกลับมาก้อนหนึ่งและตลาดซื้อขายก็ยังไม่ปิดทำการ เจอร์เก้น คล็อปป์ก็ยังพอมีโอกาสที่จะซื้อนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนอยู่บ้าง แน่นอนว่าต้องเป็นพวกเชิงรับอายุน้อย อึดถึกทนวิ่งได้ไม่มีหมด ซึ่งแข้งเหล่านี้จะเข้ามาเติมเต็มความเข้มข้นและสดใหม่ให้กับแท็กติกของนายใหญ่หงแดง ได้อย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งการตามหาแข้งที่มีคุณสมบัติที่ว่านี้ในเวลาอันจำกัด อาจจะเป็นเรื่องยากไปสักนิดสำหรับลิเวอร์พูลแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางเลือกเลย รายชื่อที่ถูก list ขึ้นมาอย่างโรเมโอ ลาเวีย ไรอัน กราเวนเบิร์ช คาวิน ฟิลิป โซฟิยาน อัมราบัต และรายล่าสุดอย่างฟลอเรนติโน ลุยส์จากเบนฟิก้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่น้อย เชื่อว่าหากคล็อปป์และลิเวอร์พูลเดินเรื่องกันจริงจัง ก็น่าจะคว้ามาได้อย่างน้อยหนึ่งราย เราอาจไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร นักเตะใหม่ที่เข้ามาจะดีหรือแย่กว่าฟาบินโญ แต่ที่แน่ๆหากลิเวอร์พูลต้องการทีมใหม่ ทีมที่มี dynamic และความสดมากกว่าเดิม พวกเขาก็ต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนจะสายเกินไป การปล่อยตัวฟาบินโญไม่ใช่ปัญหา แต่การเร่งหาคนใหม่เข้ามาทดแทนคือสิ่งที่เดอะค็อปอาจจะต้องลุ้นกันจนถึงวันสุดท้ายของตลาดเลยทีเดียว สนเป้าหมายแมนยูจริง โรมาโนยันลิเวอร์พูลจอขาย2กองกลางไปซาอุ ฟาบริโซ โรมาโนเผยความคืบหน้าถึงอนาคตการค้าแข้งของเฮนเดอร์สันกับฟาบินโญผ่านช่อง YouTube เมื่อ 16 กรกฎาคมว่า ดาวเตะทีมชาติบราซิลมีโอกาสย้ายทีมสูงกว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษ แต่หากทั้งสองอำลาทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์จริง อัมราบัตกองกลางทีมฟิออเรนติน่าที่ตกเป็นข่าวกับผีแดง จะถูกทาบทามให้ย้ายมาผนึกกำลังกับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และโดมินิกโซบอสไล 2มิดฟิลด์หน้าใหม่ที่หงแดงดึงตัวมาร่วมทีมได้เรียบร้อยแล้ว อัลเอติฮัดตกลงสัญญากับฟาบินโญได้แล้วเข้าใจว่าลิเวอร์พูลถกกับอัลเอติฮัดแล้ว ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังรอรับเอกสารอย่างเป็นทางการ เพื่อเช็ครายละเอียดของการจ่ายค่าตัว การตัดสินใจมีความคืบหน้าไปมากอัลเอติฮัดใกล้ได้ตัวฟาบินโญ โรมาโนเผยถึงพ่อค้าแข้งวัย 29 ปี ซึ่งน่าจะได้ย้ายไปค้าแข้งร่วมกับเอ็นโกโลกองเต้และคาริมเบนเซม่าหากลิเวอร์พูลได้รับทรัพย์ 40 ล้านปอนด์ ฟาบินโญ say yes กับอัลเอติฮัดแล้ว เขาได้คุยกับกุนซือนูโน เอสปิโตซานโต ซึ่งต้องการเขามาก สำหรับกรณีของเฮนเดอร์สัน โรมาโนระบุว่าเป็นดีลที่ต้องรอบทสรุปต่ออีกนิด เนื่องจากหงแดงต้องการรับค่าตัวดาวเตะวัย 33 ปีจำนวน 10 ล้านปอนด์ แต่อัลเอติฟากหวังได้กองกลางอังกฤษแบบฟรีๆ เป็นไปไม่ได้ที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยจอร์แดนเฮนเดอร์สันแบบฟรีๆ แต่เขาตกลงสัญญา 3 ปีกับอัลเอติฟากแล้ว ดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลและมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทั้งเฮนเดอร์สันและฟาบินโญ ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์เพิ่มอีกอย่างน้อยหนึ่งราย ต่อกรณีดังกล่าวโรมาโนเผยว่าคล็อปหันไปหาอัมราบัตแทนแล้ว เนื่องจากเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดทีมคู่แค้นมีค่าตัวถูกกว่าโรเมโอลาเวียกองกลางทีมเซาแธมป์ตันซึ่งถูกตั้งค่าตัวเอาไว้ 50 ล้านปอนด์จนทำให้กุนซือชาวเยอรมันอาจล้มแผนเซ็นสัญญา สื่อดังชี้แข้งเบนฟิก้าแซงโค้งขึ้นเต็งหนึ่งลิเวอร์พูลดึงแทนที่ฟาบินโญสโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวให้ความสนใจฟลอเรนติโน ลุยส์มิดฟิลด์ของเบนฟิก้าหลังจากที่พวกเขากำลังจะเสียฟาบินโญไปให้กับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค มิดฟิลด์บราซิเลียนยกเลิกการเดินทางไปเก็บตัวที่เยอรมนีกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อวันเสาร์ เพื่อเคลียร์เรื่องการย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียโปรลีกหลังจากที่หงส์แดงได้รับข้อเสนอจำนวน 40 ล้านปอนด์จากอัลเอติฮัด โดยเหตุนี้ทำให้มีข่าวตามมาว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้ามองหาตัวแทนของฟาบินโญในตลาดซัมเมอร์นี้โดยมีรายชื่อกองกลางที่น่าสนใจอย่างโซฟิยาน อัมราบัตจากฟิออเรนติน่าไรอัน กราเวนเบิร์ชของบาเยิร์นคาวิน ฟิลิปของแมนเชสเตอร์ซิตี้และโรเมโอ ลาเวียของเซาแธมป์ตันเข้ามาอยู่ในลิสต์ อย่างไรก็ตามนิวโจนนักข่าวสายหงแดงของเว็บไซต์โกเชื่อว่าฟลอเรนติโน ลุยส์กองกลางเชิงรับของเบนฟิก้าคือตัวเต็งที่ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์กำลังพิจารณาเพื่อดึงตัวมาแทนดาวเตะทีมชาติบราซิลในซัมเมอร์นี้มากกว่าคนอื่นๆในขณะที่เอ็กเพรสเปิดเผยว่ามิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 103 ล้านปอนด์และกำลังได้รับการจับตามองจากทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเช่นกัน สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะเชลซีเปิดตัวแองเจโล กาเบรียลตัวรุกชาวบราซิลวัย 18 ปีจากซานโตสมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว 15 ล้านยูโร Official การเจรจาระหว่างอัลเอติฮัดกับลิเวอร์พูลในดีลของฟาบินโญกำลังเป็นไปด้วยดีซึ่งตัวนักเตะสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมดังจากซาอุดิอาระเบียได้แล้วขณะที่หงส์แดงพร้อมปล่อยตัวแต่ยังเหลือเงื่อนไขบางอย่างที่ยังต้องพิจารณาต่อไปข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน แอสตันวิลล่ากำลังให้ความสนใจตัวเชอร์มี่โดกูตัวรุกจากแรนส์หากพลาดการได้ตัวมุสซาเดียบี้จากไบเออร์เลเวอร์เซนข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน เซดิก ซอเลส แซมบี้ โลคองกาและนิโคล่า เปเป้จะไม่เดินทางร่วมกับอาร์เซนอลไปทัวร์ปรีซีซั่นท่ามกลางข่าวลือการย้ายออกซัมเมอร์นี้ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน บอร์นมัธมีแผนจะปาหน้าลาซิโอคว้าตัวมิลอส เคอร์เคส กองหลังดาวรุ่งของอาเซตอัลมามาร่วมทีมโดยจะมีค่าตัวอยู่ที่ราว 20 ล้านยูโรข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน คลายวอลเกอร์ยังคงรอที่พูดคุยกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอเปิดตัวอังเดโอนาน่าโดยเตรียมจะเซ็นสัญญา 5 ปีและเตรียมจะส่งขึ้นเครื่องไปปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาวันพุธนี้ข่าวจากเดวิดออสตินจากดิแอตเลติก เวสต์แฮมต้องการจะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่แม็กควายแต่ตัวนักเตะยังคงต้องการค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ต่อไปข่าวจากไซมอนสโตน BBC อัลอาลีกำลังให้ความสนใจในตัวอัลลันแซงแม็กซิแมงกองหน้าของนิวคาสเซิลข่าวจากเบนจาคอบ ริยาดมาเรสใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับอัลอาลีแล้วโดยนักเตะยืนยันว่าต้องการจะย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียข่าวจากเบนจาคอบ ท็อตแนมฮอสเปอร์ชัดเจนว่าพยายามจะต่อสัญญาแฮร์รี่เคนไม่ก็ต้องขายออกซัมเมอร์นี้โดยตั้งค่าตัวไว้ที่ 116 ล้านยูโรข่าวจากเลอกิฟ วูฟแฮมตันเตรียมจะยื่นข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์ให้กับบริสตอลซิตี้พิจารณาแลกกับการปล่อยตัวอเล็กซ์ สกอตกองกลางดาวรุ่งมาร่วมทีมข่าวจากเทเลกราฟ เลสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจตัวเซซาเร่ คาซาเด ตัวรุกดาวรุ่งของเชลซี ข่าวจากเทเลกราฟ นิวคาสเซิลเตรียมจะยื่นข้อเสนอ 82 ล้านปอนด์ให้นาโปลีพิจารณาแลกกับการปล่อยตัวเคอร์วิชา ควาลัสเคเลีย ข่าวจากคอริเล่เดโลสปอร์ต ลีดยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอ 15 ล้านปอนด์ของเอเวอร์ตันในการขอซื้อตัววิลเฟรด ยอนโต ข่าวจากเดลิเมล บาร์เซโลนามีแผนจะส่งตัวเฟรงกี้ เดยองให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แลกกับการปล่อยตัวแบร์นาโด ซินวา ข่าวจากเดลิมิเรอร์ โรเมลู ลูกากูจะไม่เดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นกับเชลซี โดยพวกเขาต้องการจะปล่อยตัวออกจากทีมที่ 40 ล้านยูโร ซึ่งยูเวนตุสกำลังเปิดเจรจาอยู่ณเวลานี้ ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน อินเตอร์มิลานกำลังเจรจากับอาร์เซนอลเพื่อขอซื้อตัวโฟลาริน บาโลกัน โดยปืนใหญ่พร้อมจะปล่อยตัวแต่ต้องได้ค่าตัวที่เหมาะสม ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ฮอร์เก้ เมนเดสพยายามเสนอขายชูเอา เฟลิกซ์ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง ข่าวจากเลอกิป ปารีสแซงต์แชร์กแมงบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับดูซาน วลาโฮวิชแล้ว โดยข้อตกลงอยู่ที่สัญญา 5 ปีพร้อมค่าเหนื่อย 11 ล้านยูโรต่อปี ข่าวจากฟุตแมกาโต ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีแผนจะปล่อยตัวเนย์มาร์หากคลียัน เอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจต่อสัญญากับทีมออกไป ข่าวจาก RMC Sport หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ